ได้หมดถ้าสดชื่น
Hey you <laughs> โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ชาวเกมใหม่ครับ ที่น่ารักทุกคนเลยนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ เต่า Star Gamer ครับผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว add-on นะครับ เป็น add-on Minecraft กันอีกเช่นเคยนะผม ซึ่งเป็น add-on ที่แบบว่าจัดว่าเด็ดเลยนะครับนะแต่ว่าผมนี่เรียกไม่ถูกเลยว่าเป็น add-on อะไรนะครับนะก็เป็น <laughs> โอเค มันเจ๋งมากครับผมนะจัดว่าเด็ดเลยทีเดียวนะผมก็มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างครับผมที่มันได้เอ่อทำการเปลี่ยนไปนะครับผม ก็มีไข่ creeper กับไข่อ่าซอมบี้ spawn hug นะครับผมนี่ครับถือถือว่าเจ๋งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยจัดว่าเด็ดครับผม ซึ่งเป็นเอ่อ golem ครับไม่ใช่ golem ครับ <laughs> มันเป็นอ่าม็อบตัวใหม่ครับที่ได้ทำการแทน golem เออนะครับก็มีสามตัวนี้เลยนะครับผม เอ้ยขาดไม่ได้เลย อันนี้อีกอีกอย่างอีกอย่าง redstone นะครับ redstone เอามาเอามาทำอะไรเดี๋ยวรู้กันนะครับผม นี่ครับอย่างแรกครับเป็น creeper นะครับผม creeper เอาไว้ทำอะไรครับ creeper แทนอะไรชวบ <laughs> เฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอู้อู้อู้ <laughs> สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูมันทำครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงครับผมมันยิงลูกไฟ อันเนี้ยมันจะเป็นกลางครับผม กลางเป็นกลางก็คือมันไม่ทำร้ายเราครับถ้าเราไม่ไปตีมันนะเออถ้าเราไปตีมันอะมีมีหวังมีเหลืองแน่ครับผม <laughs> อย่าไปตีมันนะครับผมถ้าคุณเอาไปเล่นในโหมด Survival นะครับเนี่ยอย่าไปตีมันเลยเด็ดขาดนะผมมันจะช่วยเราตีพวกซอมบี้ monster แล้วก็สัตว์ต่างๆแล้วก็เราก็แบบว่านี่เลยได้เนื้อสุก <laughs> คือแม่งมันเจ๋งอ่ะเออสำหรับตัวนี้นะมันเจ๋งนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสกเอ่ออะไรดีวะเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอ่อ Enderman โอ้ย Enderman โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้เฮ้ยบางตัว บางตัวยิงธนูบางตัวยิงอ่า snowball นะนะ <laughs> คือบางตัวยิง snowball เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเฮ้ยมันมันเหมือนมันจะยิงกันเอง อ๋อ คือก็คือแบบว่ามันยิงพลาดแล้วไปโดนกันเองแล้วก็จะแบบว่าโมโหกันเอ้ยมึงยิงกูทำไมไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยิงมึงอะไรประมาณนี้ครับผมนี่มันก็เกิดอาการยิงยิงกันเองบางตัวยิงธนูบางตัวยิงลูกไฟบางตัวยิง snowball ครับสำหรับตัวนี้ปิดปิดปิดฉากครับผม <laughs> เนี่ยก็เป็นแทนที่ creeper นะครับผมมาตัวต่อไปครับเป็นอะไรอะไรจะมาแทนซอมบี้ฮักครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ชูเว็บ เฮ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรครับ อันนี้คือเป็นยานพาหนะครับผมคล้ายๆเป็นเก้าอี้ลอยได้ครับผม ดูครับน่าเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ขึ้นครับ ชวบ <laughs> นี่เป็นไงโอ้โหหล่อสิครับผมนะดูแล้วหล่อครับหล่ออย่างเดียวไม่พอครับผมทำอะไรได้อีกเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวคอยดูนะครับไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะครับผมแม่งโคตรเท่ครับผม นี่ครับเอา redstone มาชวบอือหือเป็นเก้าอี้ที่แบบมันโคตรโอ้โหเท่อะเอาเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะเฮ้ย Enderman ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยขี่หนีแม่งนะครับความสูงอยู่ที่หนึ่งบล็อกครับผมเก้าอี้แม่งลอยได้ <laughs> เฮ้ยแม่งไอ้แม่งทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเสกไอ้นี่ก่อนนี่เฮ้ยยิงมัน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 เออเออยิงมันยิงมันยิงมันเออดีดีดีอ่าเรามีลูกน้องครับผม <laughs> นี่ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัว <laughs> ลงดีกว่านะครับตัวต่อไปครับผมอะไรจะมาแทนที่โกเลมครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรวะ มันทำอะไรของมันวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันทำอะไรของมัน Enderman มันทำอะไรเนี่ย เออเออช่างมันช่างมันเรื่องของมันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปนี่จัดว่าเด็ดครับผมเป็นเป็นอะไรครับเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันพร้อมกันเลยโชว์แวบ เฮ้ย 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 dispenser มีตา <laughs> หุ่นยนต์ dispenser <laughs> หุ่นยนต์ dispenser ครับผมนะครับคล้ายๆตัวนี้เลย dispenser นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าโคตรเจ๋งแต่ว่าไอตัวนี้เป็นตัวแบบเล็กๆแต่ตัวนู้นเป็นคล้ายๆหุ่นยนต์มีแขนมีขาเออนะครับ มันจะปกป้องเราตลอดเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากนะครับผม เออแม่งโคตรเจ๋งนะครับ เดี๋ยวสามารถอู้หูย อือหือเจ๋งเลยเจ๋งเลยอย่างนี้เจ๋งดิไอตัวนี้ล่ามได้ไหม ไม่ได้ครับผมไม่สามารถล่ามได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอดก่อนดิ อ๋อไม่สามารถล่ามไปได้ครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าดีนะครับก็แบบว่าถ้าเอ่อเอาไปเจอเออแบบว่าเอาไปเล่นในโหมด survival ดิเออถ้าเราไปเจอพวกเนี้ยเราก็แบบว่าอุ้ยแม่งโคตรอุ่นใจครับผมนะ คือแบบว่าผมชอบอันนี้สุดเนี่ย เก้าอี้ลอยได้ครับผมเป็นยานพาหนะที่แบบว่าสามารถขี่ขับไปไหนก็ได้ครับผมนะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าใครชอบนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมก็โหลดเอาไปเล่นกันได้นะครับผมถ้าใครแบบว่าลง add-on นี้ไม่เป็นครับคลิปอยู่ข้างล่างครับมีอ่ามีลิงก์สอนอยู่เนาะก็ไปสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเฮ้หันหลังคุยด้วยแม่งโคตรเท่อะเออ <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับยูฮู
Bring back the summer.